รัฐบาลเขาพยายามที่จะปกป้องรถไฟโดยการออกกฎหมายคุ้มครองรถไฟ ห้ามรถบรรทุกทำการเกินรัศมี 50 กิโลเมตรจากที่จดทะเบียน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นธรรมชาติของไอ้บริษัทรถไฟที่มันเป็นรถไฟเอกชนเนี่ยมันก็ต้องพยายามตัดค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่มันตัดก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการบำรุงรักษาทางรถไฟ
สวัสดีครับแฟนๆรถไฟไทยครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้อยู่ที่สถานีชุมทางตลิ่งชันเมื่อกี้นายสถานีนะครับเป็นหัวหน้าสถานีของชุมทางตลิ่งชันคือพี่ทองปิ่นนะครับเคาะสัญญาณเคาะแบบขาออกขาเข้าอะไรก็แล้วแต่แต่ความสำคัญวันนี้ครับอยู่ตรงที่ว่าถ้าใครที่นั่งดูรถไฟนะครับวิ่งสายใต้ รวมทั้งชุมทางตลิ่งชันด้วยจะเห็นว่ามันจะมีตู้ขบวนที่เป็นตู้โดยสารสีเขียวสดใสอยู่นะครับพ่วงขบวนไหนก็แล้วแต่ ตู้ขบวนเหล่านี้นะครับมาจากประเทศนิวซีแลนด์ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นตอนที่สำคัญที่จะพูดว่าประเทศนิวซีแลนด์มีการพัฒนาระบบรถไฟยังไงมีการปรับเปลี่ยนองค์กรยังไงและอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้านใดด้านหนึ่งหรือไม่ เดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์นครจันทศรกันนะครับ มาที่สถานีชุมทางนะครับต้องใช้คำว่าชุมทางด้วยนะครับเพราะว่าที่ตลิ่งชันเนี่ยสามารถที่จะเป็นรถไฟสายใต้นะครับแยกไปที่กรุงธนบุรีก็ได้หรือว่าจะตรงไปต่อที่หัวลำโพงก็ได้นอกจากนั้นปัจจุบันนี้นะครับที่เราถ่ายทำอยู่นี่เป็นตัวสิ้นสุดสายทางของรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อตลิ่งชันด้วยแต่อีกหน่อยจะไปศาลายาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าจะพูดถึงนิวซีแลนด์เนี่ยต้องคนนี้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์นครสบายดีนะครับ
ครับ
จริงๆนิวซีแลนด์นี่ค่อนข้างจะไกลตัวจากเรามากเนาะมันจะน่าสนใจมากถ้าหากว่าเราจะรู้ว่านิวซีแลนด์เคยมาหาเราเคยแลกเปลี่ยนอะไรกับเราบ้างแล้วก็ปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ เมื่อช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง 2541 กระทรวงการคลังของประเทศไทยเนี่ยได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษา คือบริษัทอาร์เธอร์แอนเดอร์สันเนี่ยเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเพื่อจะแก้วิกฤตต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยแล้วเรื่องหนึ่งที่ดูก็คือเรื่องของการแก้ปัญหารถไฟ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่การปรับเปลี่ยนระบบบริหารรถไฟทั่วโลกเนี่ยมันกำลังเดินหน้าประเทศนิวซีแลนด์ก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยนระบบบริหาร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทางบริษัทอาร์เธอร์แอนเดอร์สันก็เลยไปเชิญ รัฐมนตรีของประเทศนิวซีแลนด์ที่รับผิดชอบเรื่องรถไฟเนี่ยเข้ามานำเสนอข้อมูลเรื่องการปรับเปลี่ยนระบบบริหารรถไฟ ปีที่เขามา 2541 เขาอยู่ในขั้นตอนที่ขายกิจการรถไฟให้ภาคเอกชนไปแล้วเขาก็คิดว่าไอ้นั่นนะคือความสำเร็จละเดี๋ยวเราก็จะคุยกันต่อว่าแล้วมันไปยังไงต่อ ทีนี้ที่เขามาพูดเรื่องนี้ให้ฟังก็เพื่อว่าจะเป็นแนวคิดอันหนึ่งที่ว่าวิธีที่เขาทำเนี่ยประเทศไทยจะสนใจไหมหรือว่าประเทศไทยจะแก้ปัญหารถไฟไปในแนวทางไหน
และนี่คือประเทศนิวซีแลนด์นะครับเดี๋ยวเรามีภาคต่อนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อตลิ่งชันกันนะครับ อาจารย์ครับนิวซีแลนด์เองเป็นประเทศที่ประชากรน้อย แล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะมีรถไฟเลยเอาจริง
น้อยกว่าแก่ ทั้งประเทศมีคน 5 ล้านคน พื้นที่ก็ประมาณ3 ใน 5 ของประเทศไทย ประชากรก็เบาบางมาก ทีนี้ว่าเป็นเรื่องของวัฒนธรรมพวกตะวันตกที่มาตั้งถิ่นฐาน มันก็คุ้นเคยกับการใช้รถไฟ
อ๋อมาจาก
อันนี้ คืออันที่หนึ่ง
สหราชอาณาจักรรถไฟ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือยุคสมัยที่มาตั้งถิ่นฐานเนี่ยเทคโนโลยีในการขนส่งที่ทันสมัยคือรถไฟ ก็เลยเกิดการขยายตัวในการสร้างทางรถไฟเนี่ยเยอะมากเนาะคิดดูประเทศเล็กนิดเดียว
มี
แต่มีทางรถไฟยาวกว่าประเทศไทย 5,000 กว่ากิโลเมตร ในขณะที่ประเทศไทยใหญ่ขนาดนี้มีประชากรขนาดนี้เรามีทางรถไฟยาว 4,000 กิโลเมตร พอหลังสงครามโลกครั้งที่2เทคโนโลยีรถยนต์ก็เริ่มมา รัฐบาลสร้างถนนมากขึ้นเนี่ยรถไฟก็ประสบปัญหาเรื่องการแข่งขัน รัฐบาลเขาพยายามที่จะปกป้องรถไฟโดยการออกกฎหมายคุ้มครองรถไฟ 2 ครั้งเนาะครั้งหนึ่งก็คือในปี 1931 ปกป้องรถไฟก็โดยการออกกฎหมายห้ามรถบรรทุกทำการเกินรัศมี 50 กิโลเมตรจากที่จดทะเบียน ถ้าคุณจดทะเบียนที่ไหนคุณออกนอกรัศมีเกิน 50 กิโลเมตรไม่ได้
อยู่แค่นั้นแหละพอแล้ว
ปรากฏว่าก็ 50 กิโลเมตรก็ถูกกดดันมากรัฐบาลก็ผ่อนคลายโดยการออกกฎหมายครั้งที่ 2 ในปี 1975 นะก็ขยายปริมณฑลที่รถบรรทุกสามารถทำการเนี่ยออกไปเป็น 150 กิโลเมตร จากศูนย์กลางที่จดทะเบียนเพื่อจะบังคับให้สินค้าที่ขนไกลเกินนั้นเนี่ยมาขนทางรถไฟ
ครับ
พอมีกระแสกดดันเนี่ยในที่สุดรัฐบาลก็ยอมผ่านกฎหมายในปี 1982 ก็คือไม่มีข้อจำกัดทั้งหลายเกี่ยวกับรถบรรทุก
ยุ่งละสิคราวนี้
อันนี้ก็ยุ่งก็ทำให้รถไฟเนี่ยเข้าสู่สภาพที่ต้องมีการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบ
เมื่อกี้นิวซีแลนด์ต่อนะ
ครับ
รัฐเปิดโอกาสเอาละแข่งกันให้เต็มที่เลยแล้วกันจากนั้นเป็นยังไงฮะเนี่ย
ครับ ผู้บริหารรถไฟก็รู้แล้วว่าต้องเข้าสู่ยุคของการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบ จ้างบริษัทที่ปรึกษามาศึกษาว่าเอาไงดี ปี 1990 รัฐบาลก็ผ่านกฎหมายปฏิรูปรถไฟ ตั้งหน่วยงานขึ้นมาใหม่ 2 หน่วยงานก็คือ NZRC ก็คือ New Zealand Rail Corporation แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ NZRL ก็คือ New Zealand Rail Limited อันนี้ก็คือเรื่องของการดูแลทรัพย์สินพัฒนาเส้นทางรถไฟอะไรต่ออะไรก็อยู่ตรงนี้หมด
นิวซีแลนด์
ทั้ง IMO และ Train Operation เนี่ยก็อยู่ที่ NZRL
ครับ
ท่านั้นพอแยกออกเป็น 2 องค์กรเนี่ยรัฐบาลก็จับรถไฟแต่งตัวใหม่
อ่า
ก็คือไอ้ทางรถไฟที่เคยทรุดโทรมขาดการดูแลรักษาอะไรต่ออะไรก็ใส่เงินลงไป จนกระทั่งมีสภาพความพร้อมแล้ว รัฐบาลก็คิดว่าเอาละแข่งขันได้แล้ว แล้วก็เลยขายกิจการรถไฟทั้งหมดเลยให้ภาคเอกชน ก็คือขายไอ้ NZRL เนี่ยให้ภาคเอกชน แล้วเอกชนก็เอาไปเปลี่ยนชื่อเป็น Transrail ในปี 1993 คือไอเดียที่จะขายเนี่ยผมเข้าใจว่างี้นะ
อ่าฮะ
ก็คือที่ปรึกษาที่เข้าไปช่วยดูรถไฟนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นที่ปรึกษาที่เข้าไปดูเรื่องการปฏิรูปรถไฟอาร์เจนตินา
อืม
พวกนี้เป็นที่ปรึกษา อเมริกันคุ้นเคยกับรถไฟขนสินค้า
อืม
รถไฟที่ขนสินค้ามันจะเอาตัวรอดได้ง่ายกว่ารัฐบาลต้องดูแลน้อยกว่า เพราะฉะนั้นการที่จะทำกำไรได้อะไรได้เนี่ยวิธีบริหารมันก็จะง่ายแต่ว่าเขามองทีแรกเนี่ยเขามองว่ารถไฟนิวซีแลนด์เป็นรถไฟสินค้าเพราะมีคน5 ล้านอย่างที่บอกอะพอขายไปจริงๆเนี่ยมันก็มีเรื่องราวที่มันพัฒนาต่อหลังจากปี 1993
กลับมาที่นิวซีแลนด์ใหม่หลังจากที่เขาขายไปละเป็นเอกชนละ
ครับ
มันก็น่าจะสบายตัว
ระยะแรกก็ทำท่าดี
อืม
ก็เอาหุ้นไปซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ที่อเมริกา กิจการก็มีกำไรในระยะแรกเนาะพอเขาเป็นรถไฟเอกชนแล้วเนี่ยเขาก็ยกเลิกการเดินรถโดยสารทั้งหมดเหลือเฉพาะการเดินรถไฟท่องเที่ยวซึ่งมันก็เดินบ้างไม่เดินบ้างอะไรตามภาษาไฟท่องเที่ยวเนาะมันก็มีกรณีที่ผู้บริหารรถไฟเนี่ยเห็นช่องว่าเอาสินค้าไปขนบนถนนน่าจะทำกำไรได้มากกว่า ก็ผลักดันสินค้าไปขนบนถนนแล้วเขาจับได้บริษัททรานส์เรลเนี่ยมันติดชื่ออยู่บนหออัปยศเนี่ย3
อ๋อ
ปีซ้อนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นธรรมชาติของไอ้บริษัทรถไฟที่มันเป็นรถไฟเอกชนเนี่ยมันก็ต้องพยายามตัดค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่มันตัดก็คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการบำรุงรักษาทางรถไฟเรื่องสภาพทางรถไฟก็ทรุดโทรมลงพอถึงปี 2002-2003 เนี่ยมันก็มีกระแสว่าเอ้ยเอากลับมาเป็นของรัฐตามเดิมดีกว่าคือช่องทางธุรกิจมันไม่สดใสเหมือนตอนแรกแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ถอดการซื้อขายหุ้นของ Transrail เนี่ยออกจากตลาดหลักทรัพย์ปี 2008 รัฐบาลก็ซื้อกิจการจากเอกชนมาในราคาแพงกว่าตอนที่ขายไป3 เท่า 3 เท่าครับ
บรรยากาศตลาดแบบไทยๆ
ครับ
อ้าวมาถึงตอนที่มีการซื้อคืน
ครับ
จากภาคเอกชนกลับคืนมาทั้งหมดจากนั้น บวกหรือลบฮะ
มันลบสิมันถึงซื้อคืน
อ๋อ
<laughs> พอเอาไปทำเป็นเอกชนเนี่ยมันก็มองแต่เรื่องกำไร แล้วก็เลย เห็นว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ย มันไม่ได้มีแต่เรื่องดีมันมีเรื่องไม่ดีด้วยเรื่องไม่ดีก็คือสรุปได้ประมาณ3เรื่องเรื่องที่1ก็คือตอนที่ขายไปเนี่ยที่ปรึกษาที่มาทำเรื่องแปรรูปเนี่ย มันก็มาจากที่ปรึกษาที่คุ้นเคยกับเศรษฐกิจแบบอเมริกันก็มาเสนอว่าให้ขายให้ทำแบบเนี้ย ก็ทำตามเข้าไปตามกระแสนิยมของโลกตอนนั้นอันที่สองก็คือระบบขนส่งมันเป็นระบบที่ซับซ้อนทีนี้พอเราเอากำไรขาดทุนมาเป็นตัวที่เป็นที่ตายมันก็เลยสรุปว่าขายดีกว่าเหตุผลข้อที่3ก็คือจากเป็น10 ปีที่เปลี่ยนหมุนเวียนจากรัฐบาลไปเป็นเอกชนเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่าที่มันเป็นอะไรที่มากกว่าการเงินเนี่ยมันมีอยู่
อืม
ทีนี้พอซื้อคืนเป็นของรัฐบาลแล้วเนี่ยรัฐบาลก็กลับมาตั้งเป็นหน่วยงานรัฐบาลขึ้นมาใหม่ชื่อ Kiwi Rail Holding Company ซึ่งใน Holding Company ก็จะมี2ส่วนก็คือ Kiwi Rail Infrastructure ดูแลทางรถไฟ Kiwi Rail Operation ก็จะดูแลการเดินรถอันนี้คือการย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ก็คือจากรถไฟรัฐบาลแปรรูปมาเป็นเอกชนซื้อคืนมาเป็นของรัฐบาลแล้วก็กลับมาเป็นของรัฐบาลตอนนี้
ครับ
ซื้อคืนกลับมาตั้งเป็น Kiwi Rail ส่วนว่าจะทำยังไงต่ออะไรเนี่ยก็คงต้องดูต่อว่าเขาจะทำยังไง
และนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดของประเทศนิวซีแลนด์นะประเทศที่จะเรียกว่าลองผิดลองถูกก็ใช่แหละแล้วก็กลับมาที่ตำแหน่งเดิมแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งของประเทศที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นประเทศอะไรและเราจะไปที่ไหนกันอีกนะครับวันนี้สวัสดีนะครับอาจารย์นครครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ